ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ 1 มิถุนายน 2567 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ดีลล้มทั้งกระดาน นึกว่านิยาย เป็นเรื่องบังเอิญที่ผู้นำและอดีตผู้นำประเทศมีเรื่องต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ประเทศไทยเราอย่างที่ทราบกัน นักโทษชายทักษิณถูกอัยการสั่งฟ้องคดีม.112 พ่วงพรบคอมพิวเตอร์2คดีรวมกันโทษหนักใช่เล่น ยังลูกผีลูกคนอยู่ เรื่องนายกเศรษฐาก็อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ ยังไม่รู้จะได้ไปต่อหรือหยุดเพียงแค่นี้ ส่วนที่อเมริกา คดีที่อัยการเขตแมนฮัตตันมหานครนิวยอร์ก ยื่นฟ้องอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไปเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว ในความผิดคดีอาญาฐานจ่ายเงินให้แก่บุคคลเพื่อปกปิดข้อมูลอันอาจมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี 2559 ทรัมป์ถูกตั้งข้อหาในความผิดทางอาญา 34 กระทง จากการปลอมแปลงบันทึกทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินค่าปิดปาก 130,000 ดอลลาร์ให้แก่สตอร์มี เดเนียล วัย 44 ปี ดาราหนังโป๊ รวมทั้งการจ่ายเงินปิดปากนางแบบเพลย์บอยและคนเฝ้าประตู คดีนี้ศาลอาญาแมนฮัตตันตัดสินไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา มีความผิดใน 34 กระทงดังกล่าวตามคำฟ้องของอัยการ หลังได้ประกันตัว ทรัมป์ให้สัมภาษณ์อย่างเจ็บแสบถึงคณะลูกขุนว่าขี้โกงและน่าอับอาย ทรัมป์ท้าให้รอดูคำตัดสินที่แท้จริงที่จะมาจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ 5 พฤศจิกายน ขณะที่ทีมหาเสียงของโจไบเดน ออกแถลงการตามขยี้ซ้ำ ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย ภัยคุกคามจากชายชื่อโดนัลด์ทรัมป์มีผลใหญ่หลวงต่อประชาธิปไตยของประเทศยิ่งนัก อ่านข่าวทรัมป์หันมามองการเมืองไทยก็ไม่ได้แย่อะไรนัก เรามีสินบนถุงขนมถือว่าไม่น้อยหน้าเลยทีเดียว ก็ไม่ทราบว่าที่อเมริกาจะวิจารณ์กันเรื่องอำนาจที่เหนือกว่าเล่นงานทรัมป์หรือไม่ ขวางทางไม่ได้สมัครเป็นประธานาธิบดีหรือเปล่า มีเรื่องผู้มีบารมีแทรกแซงไหม ถ้ามี คงต้องส่งนักการเมืองไทยไปศึกษาดูงานให้ละเอียดยิบว่าต่างหรือเหมือนในประเทศไทยอย่างไรเพราะเราถือเป็นต้นฉบับ การเมืองอเมริกาดูเหมือนจะเข้าใจยาก แต่ในความเป็นจริง การเมืองไทยมีความซับซ้อนกว่ากันมากมายหลายเท่าตัว เช่นพรรคการเมืองในอเมริกาไม่มีการสืบทอดอำนาจทางสายเลือด แต่ที่ไทยมี อเมริกาให้ความสำคัญกับการเลือกตั้ง เพราะยิ่งเลือกตั้งมากเท่าไหร่ ประชาธิปไตยจะพัฒนาไปไกลเป็นเงาตามตัว ผิดกับการเลือกตั้งในไทยยิ่งเลือกยิ่งแย่ เพราะสภาเต็มไปด้วยนักเลือกตั้ง นักกินเมือง ถ้ากรณีทรัมป์เกิดขึ้นในประเทศไทย จะมีพวกที่พูดเอาหล่อเอาสวยถวายหัวให้ประชาธิปไตย โจมตีว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง ครับ นักการเมืองทำผิด มีกระบวนการตรวจสอบที่เข้มข้นกว่าคนธรรมดา ทำให้นักการเมืองบางพวกไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ มององค์กรอิสระรวมถึงศาล โดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญเป็นอุปสรรคในการพัฒนาประชาธิปไตย โดยเฉพาะพรรคก้าวไกลตั้งตนเป็นศัตรูกับองค์กรอิสระในแทบทุกเรื่อง แต่บางคราวก็ชัยโยโห่ร้องเมื่อมีคำตัดสินคำวินิจฉัยที่ตัวเองได้ประโยชน์ กลับกัน เมื่อตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบคำสรรเสริญเยินยอถึงบรรพบุรุษว่อนโลกโซเชียลไปหมด กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง 40 สว พรรคก้าวไกลค้านอย่างออกหน้าว่า องค์กรอิสระไม่ควรแทรกแซงกำหนดชี้นำฝ่ายบริหาร ควรจะให้สภาเป็นฝ่ายที่ขาดอำนาจ แต่พรรคก้าวไกลเองก็เคยร้องศาลรัฐธรรมนูญผ่านผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้วินิจฉัยว่าคำวินิจฉัยของประธานรัฐสภา และการลงมติของสมาชิกรัฐสภาจำนวน 394 คน ในการประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ที่เห็นชอบว่าด้วยการเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นการเสนอญัตติซ้ำ คือพรรคก้าวไกลมองว่าไม่ใช่การเสนอชื่อซ้ำ เป็นการร้องเพื่อผลักดันพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีหวังใช้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นใบเบิกทางสู่อำนาจ หากเชื่อว่าองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญคืออำนาจนอกระบบ พรรคก้าวไกลก็ควรมีมาตรฐานเดียวคือไม่ยอมรับองค์กรเหล่านี้ ไม่ใช้บริการเมื่อเห็นช่องว่างว่าทางตัวเองจะได้ประโยชน์ ฉะนั้นไม่ว่าเรื่องนักโทษชายทักษิณหรือกรณีนายกเศรษฐา หากมองในมุมกระบวนการยุติธรรมปกติก็จะพบว่าเป็นเรื่องปกติทั่วไปที่มีการทำผิดกฎหมายและต้องมีการดำเนินคดี หากมองในมุมเดียวการเมือง ความซับซ้อนจะเกิดขึ้นอย่างมากมายมหาศาล และต้องหาข้อเท็จจริงให้ได้ว่าใครทำดีลกับใครเพื่ออะไร เพราะดีลการเมืองจะฉกฉวยเอาคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยของศาลไปใช้ประโยชน์ทางการเมือง ความเห็นของจตุพรพรหมพันธ์น่าสนใจครับ ทักษิณเป็นคนกลัวคุกและคิดทำเพื่อตัวเองเท่านั้น ดังนั้นก่อนถึง 18 มิถุนายนนี้ จะเห็นร่องรอยการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองขึ้น ถ้าทักษิณไม่หลบหนีไปต่างประเทศ แต่ยอมถูกนำตัวฟ้องต่อศาลอาญาข้อหาคดีม.112 นายเศรษฐาต้องหลุดจากนายก เพื่อแลกกับการได้ประกันตัว ถ้ารอผลวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญยิ่งจะเสี่ยงกับผลร้ายตามมามากกว่า นี่คือการวิเคราะห์เพราะเชื่อว่ามีดีลการเมือง แต่หากวิเคราะห์ไปตามกระบวนการยุติธรรมปกติ นักโทษชายทักษิณมีแค่3ทางเลือก อยู่สู้คดีอาจจะรอดคุกหรือไม่รอดก็ได้ อีกทางคือหนี แต่ยังมีเวลาพอที่จะหนี เพราะต้องต่อสู้3ศาลอย่างแน่นอน ใช้เวลาเป็นปี หรือกรณีนายกเศรษฐา หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผิดจริยธรรมร้ายแรง ก็ยังไม่แน่ว่าจะถอดถอนหรือไม่ถอดถอน หากถอดถอนก็เปลี่ยนรัฐบาล ไม่ถอดถอนก็ทำงานต่อ แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่า มีร่องรอยการเมืองในคดีของนักโทษชายทักษิณและนายกเศรษฐาเต็มไปหมด กลายเป็นแยกกันไม่ออก ไม่ว่าจะมีดีลหรือไม่ก็ตาม เอาแค่การออกพรบนิรโทษกรรม วันนี้ก็เริ่มจะลังเลกันแล้วว่า ควรจะนิรโทษกรรมผู้ต้องคดีม.112 ด้วยหรือไม่ จากที่ก่อนหน้านี้พรรคการเมืองส่วนใหญ่ยังเฉยๆกันอยู่ ที่แน่ๆดีลการเมืองเพื่อช่วยคนเพียงคนเดียวจะล้มทั้งกระดาน ฉะนั้นต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าสสไม่ใช่ควายที่ใครจะมาจูงจมูกได้ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty